เอากันแบบง่ายๆมีอยู่สองวิธี วิธีที่หนึ่ง ท่านบอกว่าให้ บรรดาท่านผู้จะฝึก จัดธูปสามดอก แล้วก็ดอกไม้สามดอก เทียนหนึ่งเล่ม เงินหนึ่งสลึง มาตั้งไว้ข้างหน้า ในฝึกคำภาวนาว่านามะพะทะ แต่ว่าเรื่องนี้ต้องมีอาจารย์คุมในตอนต้นมิเช่นนั้นแล้วก็จะเหลิงกัน ดีไม่ดีก็จะเข้ารกเข้าป่าไป เมื่อบรรดาลูกศิษย์นำเครื่องสักการะมาพร้อมแล้วจุดธูปเทียนเสร็จ พระอาจารย์ก็ทำน้ำมนต์เพื่อเป็นการคุมลูกศิษย์ไม่จิตฟั่นเฟือน การทำน้ำมนต์ใช้บทว่าอิติปิโสภควาจนกระทั่งจบสาม